มาดูเรือสำราญของประเทศไทยที่สวยงามมากที่สุด เรือสำราญไทยลำนี้สวยงามมากเกินไปไหมครับ คือเดอะโอปูเล่นท่านผู้ชมไอคอนสยามท่าเรือที่สองนี่สวยงามมากๆเลยเนี่ยโอ้ย สุดยอดอลังการจริงๆเห็นไหมครับ ความสวยงาม เดอะโอปูเล่น สวยงามจริงๆอยู่ไอคอนสยามเนี่ยโอ้ยโอ้ย นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยเยอะขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ หลายร้อยชีวิตเลยเดอะโอปูเล่นเนี่ยหกร้อยห้าสิบคนรับไปเต็มๆเลยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห ไอคอนสยามกำลังจะเปิดน้ำพุเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้สวยงามมากเลย นักท่องเที่ยว เตรียมตัวลงเรือดินเนอร์เดอะโอปูเล่น หกร้อยห้าสิบคนเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆเลยโอ้ นี่ครับฝรั่งต่างชาติชอบใจกันใหญ่เลยท่านผู้ชมนี่ชอบใจมากๆเลย ฝรั่งต่างชาติชอบใจมากๆชอบใจจริงๆเรือใหม่เรือสวยเรืองามของไอคอนสยามเนี่ย สุดยอดมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับฝนก็ตกแล้วเนี่ย ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับเขาเจ้าวิ่งเข้าเต้นเลย เต้นกับสามอันน้อยโพดท่านผู้ชม โอ้ฝนตกแรงมากๆเลย นักท่องเที่ยวเปียกมาแล้วเนี่ย นี่ครับนี่ครับทางย่างทางเดินท่านผู้ชมเนี่ยเขาเจ้ามาลบแดดลบฝนอยู่นี่ โอ้โห เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ข้างนอกฝนตกแรงมากเลยท่านผู้ชมนี่ก็คือภายในไอคอนสยามนี่ เขาเจ้ามาลบฝนเยอะมากเลยเนี่ยต่างชาติ ชั้นจีไอคอนสยาม โอ้โห ใครๆก็มาลบฝนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ภายในไอคอนสยามนี่แอร์เย็นมากๆเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ โอ้คนเยอะมากเลยวันนี้ กินเจไอคอนสยามก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อชั้นจีนี่โซนอาหารการกินนี่ เห็นไหมครับกินเจกินเจ วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเก้านี่ท่านผู้ชม โอ้ กินเจไอคอนสยาม แต่วันนี้น่าจะเป็นยี่สิบ เห็นไหมครับต่างชาติกำลังเดินเข้าไปช้อปปิ้งอาหารการกินกินเจก็ได้เด้อท่านผู้ชมเลย เดินเข้าไปเลยท่านผู้ชมอาหารการกิน โอ้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม เยอะมากๆนี่ครับ อาหารไทยเยอะมาก อาหารร้านนี้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย ขนมปัง ขนมปังอะไรเนี่ย ฮอ เจยะ คนเยอะมากเลยฮอเจยะ เยอะมากๆมีผลไม้ด้วย เนี่ยร้านนี้ก็เยอะมากเลยนะ ต่างชาตินั่งกินเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมใช่ไหมครับ ก็นั่งกิน นี่ครับ โอ้โหนั่งกินอาหารไทยเยอะมากเลย เยอะมากจริงๆนี่ครับ อาหารไทยก็จะมีหลายเมนูหลายแบบมากเลยนะครับ อันนี้เปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะนะ นี่ครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นข้าวราดแกง นี่ครับข้าวราดแกง แล้วก็จะมีถั่วเรียนด้วยเด้อท่านผู้ชมจะมีถั่วเรียนด้วย ถั่วเรียนก็ขายตลอดปีเนาะ นี่ครับ อันนี้ขายตำขายยำ โอ้ นี่ครับส้มโอถั่วเรียนลูกใหญ่มาก อันนี้จะเป็นอาหารไทย ต่างชาติกินอาหารไทยสีมือของคนไทยนี่ นี่ครับอาหารไทย โอ้ อันนี้จะเป็นผลไม้ แล้วก็มีหม่องทำบุญทำทานด้วยท่านผู้ชม ทำบุญทำทาน นี่ครับ เจ้าเข้ามาตรงนี้เนาะ โอ้เป็นคือศาลาวัดนี่ มองนี่ เจ้าแม่อะไรเนาะ พระโพ สัตว์พระพระโพธิสัตว์ กวนอินอ๋อพระโพธิสัตว์กวนอิน ปางพัน ปางพันอะไรวะ นี่ครับ นี่นะครับเจ้าแม่กวนอินท่านผู้ชมนี่เจ้าแม่กวนอิน ลายมือมากๆเลยนะ ของเซ่นไหว้ของพระเจ้านี่ท่านผู้ชม ทับทิมเนาะ หมากทับทิมแล้วก็ หมากอะไรหมากส้ม เชอรี่ แอปเปิ้ลนี่ครับ นี่ครับโอ้ นี่ก็เป็นช้างเอราวัณช้างเผือก จะเด่นมากเลยเนี่ยครับ ช้างเอราวัณช้างเผือก นี่ครับของเซ่นไหว้ก็ ดอกดาวเรืองเหมือนกัน ที่ขาดไม่ได้ตรงนี้ก็คือ จระเข้ท่านผู้ชมนี่ มีอาหารจระเข้พันธุ์ดี นี่ครับ ต่างชาตินั่งกินเยอะมากเลย ตรงนี้ก็เป็นชั้นเจ็ดไอคอนสยามท่านผู้ชมครับ นะครับแต่ ข้างนอกชมวิวบ่ได้เด้อฝนตกท่านผู้ชม การ์ตูนตรงนี้ขายดีมากๆเลยเนี่ยเหมือนอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ท่านผู้ชมการ์ตูนเนี่ย เหมือนอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เลยเนี่ย